สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Post Market Report นะคะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดี 27 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณอดุลมูสิกะ และดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลนะคะ ก็ใกล้ส่งท้ายสัปดาห์วันนี้เนี่ยดูบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ก็ดูแล้วผลกระทบจาก เฟดเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีผลต่อบรรยากาศในบ้านเราอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ
คุณอดุลค่ะ
ครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ปิดลบนะครับผมแต่ลบช่วงลบขึ้นมานะครับผมหลังจากที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยระหว่างวันลงไปกว่า 25 จุดครับ วันนี้ก็เด้งกลับขึ้นมาได้แต่ลบ
ค่ะ
9 จุดนะครับ โดยวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับปิดอยู่ที่ 1,634.17 จุด ลดลงไป 9.27 จุด หรือว่าลบไป 0.56% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 93,866 ล้านบาท ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา 468 หลักทรัพย์ ลดลงไป 1,357 หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง 439 หลักทรัพย์ด้วยกันครับ ซึ่งถ้าดูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับก็ปรับตัวลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศครับ วันนี้ก็ต่างปรับตัวลงกันทั่วหน้าครับ หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ และก็แรง โดยคาดว่าจะเห็นความชัดเจนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 15 ถึง 16 มีนาคมปี 2065 ครับ ก็ส่งผลทำให้นักลงทุนเทขายหุ้นออกมานะครับผมหลายๆตัวด้วยกัน แต่สุดท้ายครับในช่วงท้ายตลาดก็เกิดแรงซื้อกลับนะครับ โดย เป็นหุ้นรายตัวครับ โดยเฉพาะหุ้นบลูชิพบางตัวครับ ก็ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเลยปิดลบได้เล็กน้อยครับ
ดังนั้นเดี๋ยวไปไล่เรียงดูนะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดปิดตลาดภาคบ่ายของวันนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นะคะ K-Bank หรือว่ากสิกรไทยค่ะ วันนี้ราคาทรงตัวอยู่ที่ 147 บาท 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 564 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ SCC ค่ะ วันนี้ก็บวกขึ้นมาสวนตลาดเลยนะคะ บวกขึ้นมาถึง 7 บาท หรือว่า 1.83% ขึ้นมาปิดอยู่ที่ 389 บาท มูลค่าการซื้อขาย 4,609 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 3 EA นะคะ ก็ติดลบไป 4 บาท 25 สตางค์หรือว่า 4.38% ลงมาปิดอยู่ที่ 92 บาท 75 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 3,682 ล้านบาท อันดับที่ 4 ค่ะ ธนาคารกรุงเทพหรือว่า BBL วันนี้ก็ทรงตัวนะคะ 136 บาท มูลค่าการซื้อขาย 2,944 ล้านบาท และอันดับที่ 5 หุ้นสื่อสารอย่าง True ค่ะ ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้บวกขึ้นมา 18 สตางค์หรือว่า 3.73% ขึ้นมาไปอยู่ที่ 5 บาทค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 2,842 ล้านบาทค่ะ
ครับวันนี้ SCC ครับปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับวันนี้ก็เข้ามาเก็งกำไรต่อเนื่องโดยเฉพาะงบไตรมาส 4 หรือว่างบปี 2064 ครับเติบโตอย่างแข็งแกร่งครับผมก็กำไรก็กวาดไปนะครับ 47,000 กว่าล้านบาทครับซึ่งเติบโตขึ้นมาประมาณ 38% เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนครับแล้วก็มีปัจจัยคือจะนำบริษัทลูกนะครับ SCG Chemical นะครับหรือว่า SCGC ครับเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เร็วๆนี้นะครับผมก็เป็นปัจจัยบวกนะครับและนอกจากนี้ครับก็ยังมีข่าวดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในปีนี้ครับยังคงคาดการประมาณการกำไรนะครับจะอยู่ประมาณ 44,000 กว่าล้านบาทนะครับและก็ส่วน ตั้งเป้าครับยอดขายรวมในปี 2065 ครับบริษัทมีการตั้งเป้าไว้ว่าจะเติบโตประมาณ 10% ครับก็มีปัจจัยบวกมาอย่างต่อเนื่องครับก็ทำให้ตัว SCC ครับนักลงทุนยังเข้าเก็งกำไรอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่วนวันนี้ครับตัว True ครับวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นครับในช่วงท้ายตลาดนะครับก็ควบคู่ไปกับตัว DTAC วันนี้ครับก็ปรับตัวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งตัว True และตัว DTAC นะครับผมที่ปรับตัวขึ้นนะครับก็ได้ยื่นรายงานต่อกสทช.ครับเพื่อแจ้งความประสงค์ที่จะดำเนินการร่วมธุรกิจเพื่อตั้งบริษัทใหม่ร่วมกันแล้วนะครับผมก็เป็นข่าวดีเข้ามาครับก็ทำให้เก็งกำไรในช่วงท้ายตลาดขึ้นมาครับ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกเฉพาะตัวสำหรับในส่วนของ True แล้วก็ DTAC นะคะ ไปดูกันต่อที่พอร์ตการลงทุนวันนี้ค่ะ ใครซื้อใครขายกันบ้างในส่วนของสถาบันในประเทศหรือว่ากองทุนค่ะ วันนี้ขายสุทธิไป 2,078 ล้านบาทค่ะ เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ขายสุทธิเช่นเดียวกัน 1,141 ล้านบาท นักลงทุนต่างประเทศค่ะ วันนี้ขายสุทธิ 763 ล้านบาท ส่วนรายย่อยหรือว่านักลงทุนทั่วไปในประเทศวันนี้ค่ะ ซื้อสุทธิไป 3,982 ล้านบาทค่ะ
ครับเป็นลักษณะของ3รุม1นะครับวันนี้ก็กองทุนโบรกเกอร์แล้วก็ต่างชาติครับขายสุทธิครับส่วนรายย่อยครับวันนี้ซื้อสุทธิไป 3,982 ล้านบาทก็รายย่อยนะครับผมเมื่อดัชนีปรับตัวลงก็พูดกันบ่อยๆนะครับว่ารายย่อยมักจะเข้าเก็บของถูกนะครับผมก็ต้องลุ้นครับว่าพรุ่งนี้ครับเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ
ค่ะ อืม
ว่ารายย่อยจะคงซื้อสุทธิต่อเนื่องหรือไม่ครับแล้วก็จับตาว่าต่างชาติครับผมจากวันนี้ขายครับวันพรุ่งนี้จะเข้ามาซื้อสุทธิหรือไม่นะครับผมถ้าซื้อสุทธิก็มีโอกาสที่จะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทย Technical Rebound ขึ้นได้ครับ
นะก็ดูแล้วคงจะต้องลุ้นจริงๆแล้วค่ะว่าวันพรุ่งนี้นั้นการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจะมีทิศทางอย่างไรแต่ดูแล้วเนี่ยโอกาสก็ค่อนข้างจะมีความผันผวนเกิดขึ้นอยู่สูงพอสมควรนะคะรวมถึงอย่างที่คุณอดุลบอกไปถ้าต่างชาติเข้ามาซื้อสุทธิดัชนีตลาดหุ้นไทยก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้เหมือนกันและแน่นอนค่ะว่าการประชุมของเฟดเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะยังคงจะต้องเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าการประชุมครั้งต่อไปเห็นว่าจะมีขึ้นวันที่ 15 ถึง 16 มีนาคมนี้ละค่ะก็คงจะต้องรอติดตามเรื่องของความชัดเจนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยนะคะส่วนแนวรับวันพรุ่งนี้ค่ะนักวิเคราะห์ก็ให้แนวรับเอาไว้ที่ 1,637 จุดส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ 1,648 จุดด้วยกันก็เดี๋ยวลุ้นกันดูสำหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันทำการวันสุดท้ายของตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ครับ
ไปดูเรื่องของหุ้นเด่นกันบ้างค่ะวันนี้ช่วงของ Post Market Report นำเอา 1 หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดูแล้วเนี่ยผลประกอบการในช่วงของไตรมาส 4 น่าจะออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะคุณอดุลคะนั่นก็คือทางบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น SPALI นั่นเองค่ะ
ครับตัวหุ้น ตัว SPALI นะครับหรือว่า ถ้าดูนะครับผมว่านักวิเคราะห์มีการประเมินไว้นะครับว่ากำไรไตรมาส 4 ครับจะเติบโตค่อนข้างดีและก็จะทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับผมก็ดีกว่าที่ทางนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้นะครับโดยเฉพาะนักวิเคราะห์
ค่ะ
KTBST ครับมีการคาดการณ์กันไว้ว่ากำไรไตรมาส 4 ปี 2064 ครับจะอยู่ประมาณ 2,400 ล้านบาทนะครับจะเติบโตขึ้นมาประมาณ 30% เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนแล้วก็เติบโตประมาณ 41% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าครับดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ครับ เดิมทีครับจะมีกำไรก็อยู่ประมาณ 2,000 ล้านบาทครับแล้วก็ 1,700 ล้านบาทครับที่มีการประเมินไว้นะครับผมจากยอดโอนที่เพิ่มขึ้น มากโดยจะแบ่งเป็น แนวราบนะครับประมาณ 50% นะครับแล้วก็คอนโดประมาณ 50% ครับซึ่งคาดว่าสัดส่วนคอนโด ที่ค่อนข้างมากแล้วก็ส่วนใหญ่ครับจะมีอัตรากำไร สุทธิครับที่สูงขึ้นครับก็ส่งผลให้ไตรมาส 4 ครับโดยเฉพาะตัวอัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นราวประมาณ 40% นะครับผม นอกจากนี้ครับก็ ดูแล้วว่าไตรมาส 4 ค่อนข้างดีครับแล้วทางนักวิเคราะห์เขาก็มีมุมมองเป็นบวกจากการประชุมนักวิเคราะห์โดยมีประเด็นสำคัญนะครับคือยอดโอนไตรมาส 4 ปี 2064 ครับจะทำสถิติใหม่สูงสุดนะครับประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ล้านบาทนะครับผมจากกำลังซื้อที่ฟื้นตัวหลังจากโควิด -19 คลี่คลายครับแล้วก็มีคอนโดใหม่ ใหม่พร้อมโอนได้ต่อเนื่องครับส่งผลให้ทั้งปี 2564 ยอดโอนจะได้ราวประมาณ 28,500 ล้านบาทครับจะเติบโตขึ้นสูงถึงประมาณ 40% เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนนะครับแล้วก็ 2 ครับศุภาลัยตั้งเป้าหมายยอดโอนปี 2565 นี้ครับที่ประมาณ 29,000 ล้านบาทครับจะส่งตัวจากงวดเดียวของปีก่อนนะครับโดยมี backlog นะครับรออยู่ รอโอนนะครับมากกว่า 16,000 ล้านบาทครับคิดเป็นประมาณ 56% นะครับจากเป้าหมายโอนทั้งปีแล้วก็จะมีคอนโดใหม่เริ่มโอนมากขึ้นประมาณ7คอนโดด้วยกันนะครับผมก็7โครงการครับขออภัย7โครงการขณะที่แนวราบครับจะยังเติบโตดีอย่างต่อเนื่องครับนอกจากนี้ครับมีการตั้งเป้าของตัว presale นะครับผม ที่ปี 2515 ครับก็อยู่ประมาณ 28,000 ล้านบาทครับจะเติบโตประมาณ 16% เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนแล้วก็ส่วนใหญ่ครับเป็นแนวราบนะครับขณะแผนเปิดโครงการใหม่ครับอยู่ประมาณ34โครงการครับมูลค่าประมาณ 40,000 ล้านบาทครับนอกจากนี้ก็มีประเมินต้นทุนก่อสร้างปี 2565 ครับจะเพิ่มขึ้นราวประมาณ 3-4% ครับจากต้นทุนเหล็กวัตถุก่อสร้างค่าขนส่งแล้วก็ภาษีที่ดินครับที่จะเพิ่มขึ้นครับส่วนใหญ่ครับ ศุภาลัยจะ ทยอยปรับราคาขึ้นชดเชยได้นะครับผมก็มองแล้วว่าตัวต้นทุนที่ขึ้นมาครับก็ไม่มีผลอะไรมากต่อศุภาลัยนะครับ
ก็ถ้าดูจากที่คุณอดุลบอกมาเนี่ยนะคะทั้งเรื่องของยอดโอนที่จะทำสถิติสูงสุดใหม่ในช่วงของไตรมาส 4 เรื่องของเป้าหมายยอดของยอดการขายหรือว่ายอดโอน presale นี่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ทางศุภาลัยนั้นตั้งเอาไว้นะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยทางนักวิเคราะห์ก็ค่อนข้างจะมีมุมมองที่เป็นบวกต่อผลประกอบการของศุภาลัยหรือว่า SPALI หลังจากนี้ล่ะค่ะโดยเฉพาะกับไตรมาส 4 เนี่ยนะคะรวมถึงทั้งปีก็คือปี 2564 ทางบริษัทหลักทรัพย์ KTBST เนี่ยก็มีการปรับประมาณการกำไรสุทธิปี 2564 ขึ้นจากเดิมอีก 6% ค่ะก็จะทำสถิติสูงสุดใหม่อยู่ที่ระดับประมาณ 6,600 กว่าล้านบาทด้วยกันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 55% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะจากแนวโน้มกำไรในไตรมาส 4 ปี 2564 ที่ดีขึ้นเนี่ยแหละค่ะส่วนพอมาดูในปีนี้ปี 2565 นะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ KTBST ก็ยังคงประเมินกำไรสุทธิว่าจะยังคงเติบโตดีขึ้นต่อเนื่องก็จะเติบโตขึ้นสู่ระดับ 6,800 กว่าล้านบาทด้วยกันดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ดูแล้วเนี่ยนะคะผลประกอบการแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด -19 แต่ก็ดูแล้วเนี่ยในช่วงหลังจากนี้ที่สถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายเนี่ยนะคะก็อาจจะได้ผลบวกจากเรื่องของกำลังซื้อที่เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีในส่วนของมาตรการการผ่อนคลายยกเลิกมาตรการ LTV ของทางแบงก์ชาติเขาด้วย ซึ่งนี่ก็จะมาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกที่จะเร่งกำลังซื้อให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะคะ มุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ KTBST ค่ะก็ยังคงกำหนดคำแนะนำซื้อนะคะสำหรับหุ้นศุภาลัยหรือว่า SPALI ค่ะให้ราคาเป้าหมายไว้อยู่ที่หุ้นละ 28 บาทนะคะก็อิง PER ที่ 8.8 เท่าด้วยกัน ก็ดูราคาวันนี้บวกขึ้นมาสวนตลาดเล็กน้อยนะคะคุณอดุล
ครับ
22 บาท 70 สตางค์ก็ยังถือว่ามีอัพไซด์อยู่เยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะ
ครับถ้าเทียบกับราคาหุ้นนะครับผมก็ราคาหุ้นปิดที่ 22 บาท 70 ครับราคาเป้าหมายที่ทางบล. KTBST แนะนำไว้นะครับอยู่ที่ 28 บาทก็มี upside ประมาณ 23% นะครับก็ถือว่ายังมี upside ค่อนข้างเยอะแล้วก็ผลประกอบการครับที่คาดการณ์ว่าไตรมาส 4 จะทำสถิติใหม่แนวโน้มปี 2065 ยังคงสดใสจากกำลังซื้อที่ฟื้นตัวขึ้นหลังจากโควิด -19 คลี่คลายนะครับผมก็มองแล้วว่าพื้นฐานดี ราคาก็กำลังที่จะปรับตัวขึ้นในทางเทคนิคครับผมก็เป็นขาขึ้นครับก็เป็นหุ้นที่น่าจับตาอีกตัวหนึ่งในกลุ่มอสังหาครับ
ก็ดังนั้นระยะสั้นๆนี่เรารอดูนะคะผลประกอบการงวดไตรมาส 4 ปี 2564 แล้วก็ทั้งปีของปี 2564 กันก่อนนะคะว่าจะออกมาเป็นไปตามที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ KTBST เขามีการประเมินแล้วก็คาดการณ์กันหรือไม่เราก็ค่อยมาติดตามดูในช่วงของปีนี้นะคะปี 2565 ว่าจะเติบโตต่อเนื่องไปอย่างไรสำหรับในส่วนของศุภาลัยหรือว่า SPALI นั่นเองนะคะก็น่าจะเป็นข้อมูลดีๆละค่ะมาฝากคุณผู้ชมกันเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยคุณอดุลคะด้วยเวลาที่เราค่อนข้างจะมีจำกัดจริงๆนะคะก็คงจะต้องยกการพูดคุยกับคุณผู้ชมทั้งช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube ไว้ในวันพรุ่งนี้ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานด้วยเหมือนกันค่ะต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยจริงๆนะคะด้วยเวลาที่เรามีค่อนข้างจะจำกัดจริงๆส่วนช่วงนี้ค่ะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะและอย่าลืมค่ะ 22:30 น.ติดตามรายการข่าวหุ้นนะคะพบกับคุณสุภชัยและคุณบุรพาได้ในรายการข่าวหุ้นทาง MCOT HD ช่องหมายเลข 30 นะคะก็เป็นช่อง 9 MCOT HD เนี่ยแหละค่ะติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน